นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่ากลุ่มคนที่อยู่บนเรือในเหตุการณ์แตงโมนิดาพลัดตกลงในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้ง 5 คน หลังเกิดเหตุได้มีการโทรประสานไปยังนักการเมืองคนหนึ่งที่มีอักษรย่อชอช้างเพื่อขอความช่วยเหลือรวมถึงคำแนะนำจนต่อมากลายเป็นการให้ทุกคนที่อยู่บนเรือให้การไปในทิศทางเดียวกันว่าดาราสาวออกไปทำธุระส่วนตัวที่ท้ายเรือ ก่อนเสียหลักตกน้ำไปเสียชีวิต โดยนักการเมืองชอช้างรู้จักกับไฮโซปอในวงการเล่นรถหรูซึ่งนักการเมืองรายนี้มีลักษณะนิสัยชอบเล่นรถหรูขับรถหรูไปสภาบ่อยครั้ง ขณะเดียวกันนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม ยังมาพูดคุยในรายการโหนกระแส และมีการอ้างชื่อนักการเมืองชอช้างที่สังคมพุ่งเป้าไปที่2คนคือเอ๋ชนสวัสดิ์และชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย โดยทนายตั้มระบุว่า ไม่ใช่คุณชมสวัสดิ์ แต่เป็นคุณชาดาขณะที่หนุ่มกรรชัยได้มีการสอบถามไปยังนายชมสวัสดิ์ และได้รับคำชี้แจงมาว่าพี่พูดตรงๆพี่ไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้หรอก แล้วให้พูดตรงๆนะพี่เองให้เขาเช่าจริง แต่เวลาเจอกันแทบไม่ได้คุยกัน รวมไปถึงผมก็ถามว่ากรณีที่เกิดขึ้นพี่มองมุมไหนคิดว่าแตงโมจะไปนั่งฉี่ไหม เขาบอกว่าในฐานะที่เขา เป็นนักเล่นเรือด้วยขับเรือตลอดเวลาเขาบอกว่าเป็นไปได้ยากมากที่คนคนหนึ่งจะเดินไปฉี่หลังเรือ เขาก็ไม่เชื่อมุมนี้แต่ยังไงก็ฝากให้มาชี้แจงว่าชอช้างไม่ใช่ชมสวัสดิ์ส่วนที่คุณบอกว่าเป็นคุณชาดาต้องรออีกทางหนึ่งชอช้างหลายคนมากคนไปหากันว่าเป็นใคร ล่าสุดนายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยในฐานะรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ถูกพาดพิงแล้วว่าได้โทรศัพท์ไปชี้แจงกับพิธีกรในรายการทั้งสองรายการแล้ว คือนายกรรชัยกำเนิดพลอยและนายดนัยเอกมหาสวัสดิ์หลังจากที่นายดนัยมีการนำภาพตนในงานบวชลูกชายของนายการุณโหสกุลสสกทม พรรคเพื่อไทยมาเปิดเผยในรายการจึงทำให้เข้าใจได้ว่านักการเมืองชอช้างหมายถึงตน ทั้งที่ในงานดังกล่าวมีผู้ร่วมงานกว่า 1,000 คนแต่ผู้ดำเนินรายการกลับหยิบภาพที่มีตนและปอตนุภัทร มาขึ้นในรายการมาสร้างประเด็นทั้งที่ในงานมีการพบปะพูดคุยกับคนที่อยู่มากหน้าหลายตาแต่ยอมรับว่าเมื่อ10 ปีก่อนเคยรู้จักนายปอสมัยที่เล่นรถแต่ก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยแม้แต่เบอร์โทรศัพท์ก็ไม่มีอีกทั้งนายปอก็ไม่เคยโทรศัพท์มาหาคนใกล้ชิดของตนด้วย ดังนั้นหากคิดว่าเกี่ยวโยงตำรวจคงมาขอให้ตนไปให้ปากคำแล้วเพราะโทรศัพท์นายปอก็อยู่ที่ตำรวจนายชาดากล่าวอีกว่ากรณีที่นายตั้มเอ่ยชื่อตนคิดว่าเป็นการหลุดปากหลังจากที่ได้ดูรายการของนายดนัยแต่ส่วนตัวก็ยังไม่ได้พูดคุยกับนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์และนายสิทธาที่ออกมาพาดพิงพร้อมระบุว่าใครที่ทำให้ผมเสียหายต้องเจอกับผมแน่อยากบอกพี่น้องประชาชนว่าให้ช่วยกันประณามนักการเมืองและอดีตนักการเมืองที่หิวแสงและพวกชอบมโน แต่ผมก็ขอชื่นชมนักสืบโซเชียลที่ช่วยกันตรวจสอบหาหลักฐานสืบหาความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโมอย่างไรก็ตามผมเห็นใจคุณแตงโมกับสิ่งที่เกิดขึ้นและที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เขาไปในทางเสียหาย